นายอำเภอสวรรคโลกรวมธารน้ำใจจัดบริจาคโลหิตให้สภากาชาดไทย เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันที่ 21 เมษายน 2566 ณ หอประชุมอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย นายอนุสรณ์ มณีเลิศ นายอำเภอสวรรคโลกได้จัดกิจกรรม รับบริจาคโลหิตและให้มีการบริจาคโลหิต จากประชาชน ในพื้นที่อำเภอสวรรคโลก โดยได้รับความร่วมมือจากภาคการบริจาคโลหิตแห่งชาติที่ 9 จังหวัดพิษณุโลกสภากาชาดไทย นำทีมโดยนางอัจฉราวดีรักษาผล พร้อมคณะทำงาน 26 ท่าน พร้อมกับคณะพยาบาลจากโรงพยาบาลสวรรคโลก กิ่งกาชาดอำเภอสวรรคโลก โดยทั้งนี้ทางฝ่ายอำเภอนำโดยนายชัยวัฒน์ประดับเพชร ปลัดอำเภออาวุโส นางยุรี ทองหนองกอย ปลัดอำเภอฝ่ายปกครอง นายวิชาญอิ่มทอง ปลัดอำเภอฝ่ายปกครอง พร้อมเจ้าหน้าที่พนักงานอำเภอได้คอยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่เข้ามาร่วมบริจาคโลหิตด้วย โดยมีอาหาร น้ำ เครื่องดื่ม ไว้บริการประชาชน และตั้งเป้าว่าจะมีประชาชนเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ประมาณ 250 คน และจำนวนเลือดน่าจะผ่านการตรวจประมาณ 200 ยูนิต ทั้งนี้นายอนุสรณ์ มณีเลิศได้ตระหนักเห็นว่า หลังเทศกาลสงกรานต์มา มีผู้ประสบอุบัติเหตุจึงมีความต้องการโลหิตจากผู้มีจิตศรัทธาที่กรุณาบริจาคให้โดยมิหวังสิ่งตอบแทน เพื่อนำไปช่วยชีวิตผู้เจ็บป่วยดังกล่าวในโรงพยาบาลทั่วประเทศด้วย อันหนึ่ง ได้มีประชาชนที่เข้ามาบริจาคโลหิต ได้มาลงทะเบียนขอบริจาคดวงตาให้กับสภากาชาดไทยด้วย ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ กิติพรดวงจันทร์ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุโขทัย ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน